ตอนนี้ไป เพื่อโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเจริญพระกรรมฐาน นี่การอธิบายกรรมฐานคืนนี้ก็ขอต่อเมื่อคืนนี้ เราได้ย้ำกันถึงว่าจุดของการเจริญพระกรรมฐานนี้จะพึงให้ได้ดี ก็คือหนึ่งตัดกังวลให้หมด ขึ้นชื่อว่ากังวลภายนอกได้แก่บุคคลอื่น นอกจากตัวเราหรือวัตถุ กังวลภายในได้กับร่างกายของเราตัดทิ้งไปเสียเลย ถือว่าภาระอันนี้เราไม่มีอีกเรามีแต่เฉพาะอย่างเดียวเดียวคุมจิตให้เป็นสมาธิหรือว่าใช้ปัญญาพิจารณารับรองความรู้ตามความเป็นจริง รายการที่สองเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ รายการที่สามระงับนิวรณ์ห้าประการ และรายการที่สี่ทรงพรหมวิหารสี่นี่เป็นหลักใหญ่ ในการควบคุมกำลังใจถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะควบคุมกำลังใจได้ตามนี้การเจริญพระกรรมฐานก็ไม่มีผล นี่กฎสี่ประการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน จะต้องรักษาไว้ให้ได้ จะต้องทรงไว้ให้ได้ด้วยไม่ใช่สักแต่ว่าทำ ถ้ากฎสี่ประการนี้ประจำจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกขณะจิตจนเป็นเอกคตารมณ์ คือมีอารมณ์ทรงตัวขึ้นชื่อว่ากังวลไม่มีมีศีลบริสุทธิ์ ระงับนิวรณ์ห้าได้ตามกำลังใจที่เราต้องการ จิตทรงพรหมวิหารสี่ตลอดวันอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีของพระพุทธศาสนา นี่เราได้แค่เปลือกเท่านั้นสี่ประการนี้ ตอนนี้การจะทรงความดีระดับเปลือกวันนี้ก็จะขอพูดต่อ การทรงความดีระดับเปลือก ความจริงระดับเปลือกนี่เป็นฌานสี่ ถ้าเราไม่สามารถจะทรงฌานสี่ได้มันก็ยังไม่ถึงเปลือก เว้นไว้แต่เพียงว่าถ้าจิตเราเข้าถึง ปฐมฌานแล้วก็ทรงวิปัสสนาญาณได้ที่เข้าถึงแก่น ถึงแม้ว่าอารมณ์จิตจะไม่เข้าถึงฌานสี่แต่เป็นแต่เพียงปฐมฌาน แต่ว่าจิตทรงวิปัสสนาญาณได้ตัดสังโยชน์ตัดสังโยชน์สามขึ้นไปอย่างนี้ที่ว่าถึงแก่นเป็นสาระเป็นแก่นสารอย่างยอดเยี่ยมที่พระพุทธเจ้าต้องการ ตอนนี้การจะทรงอารมณ์ได้ เราจะไม่พูดกันถึงว่าการศีลสมาธิพวกศีลพวกอะไรต่อไปอีก นี่เรากันดับแรกเราต้องการทรงสมถะภาวนา สมถภาวนานี่แปลว่าอุบายเป็นเครื่องสงบใจเป็นกำลังสำคัญใหญ่สำหรับนักปฏิบัติเพื่อความดี ถ้าจิตใจของเราไม่สงบเสียแล้ว ความกังวลมันก็เกิด ศีลมันก็ไม่ทรงตัว ตอนนี้การจะทรงพรหมวิหารสี่มันก็ไม่เป็นไปตามความมุ่งหมาย จะเจริญวิปัสสนาญาณก็ไม่ได้ผล นี่ความสงบที่ชื่อว่าเป็นตัวทรงไว้ทั้งศีลทั้งสมาธิและปัญญา มีความสำคัญมากจัดว่าเป็นกำลังใหญ่ ในการที่เราจะสงบจิตทำยังไงแล้วก็มองดูหน้าของนิวรณ์ แล้วตอนนี้เราศึกษากันด้านนิวรณ์ ถ้าอารมณ์ใจของเรา มีพอใจในรูปสวย รสอร่อยกลิ่นหอม หรือว่าเสียงเพราะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็พอใจในเรื่องสวยสดงดงามกันแล้วกันของสวยคนสวยสัตว์สวยใช้ได้หมด เรียกว่าสวยสวยแล้วข้องใจอยู่ในความสวยเราสวยคนอื่นสวยมันก็เหมือนกัน รวมความว่าจิตพอใจในความสวยสดงดงาม อันนี้พระพุทธเจ้าให้ทรงระงับอารมณ์นี้ด้วยกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน ต้องใช้อารมณ์ให้ถูกนี่เราว่ากันถึงนิวรณ์ถ้าเราปราบนิวรณ์ได้จิตเราก็เข้าถึงปฐมฌานได้ ในการเจริญพระกรรมฐานไม่จำเป็นเฉพาะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดกาลตลอดสมัย ให้เป็นไปตามอารมณ์ที่เกิดแต่สิ่งที่ใช้โดยเฉพาะก็มีอยู่ปฏิจะกล่าวให้ฟัง เมื่อจิตมีความต้องการรักสวยรักงามเกิดขึ้นก็ให้ใช้พิจารณาในด้านอสุภกรรมฐานเป็นของสำคัญ อสุภะแปลว่าความไม่สวยไม่งาม นี่พระพุทธเจ้าให้มองตามความเป็นจริงไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสวยเนี่ยมันสวยจริงๆหรือยังไง ถ้าเราเห็นคนสวย คนสวยสวยจริงๆมันต้องไม่สกปรก ถ้าเราสกปรกแล้วจะให้มันสวยยังไงก็ใช้ไม่ได้ นี่แต่คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เราเห็นว่าสวยแล้วก็มองดูหาความจริง ถ้ามันสวยจริงๆดีจริงๆสะอาดจริงๆแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องอาบท่าชำระร่างกาย ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นร่างกายจะทรงความดีอยู่ตลอดเวลา นี่คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เราว่าสวยเนี่ยต้องชำระร่างกายหรือเปล่า นี่กันดูกันแบบผิวเผินที่เราจะเห็นได้ง่ายๆ วันนี้ถ้าว่าจะไม่อาบน้ำสัก7 วันนี่มันทนไม่ไหวเจ้าตัวเองก็ทนไม่ไหว มันเกิดกลางไปในเหงื่อใครเต็มไปด้วยความโสโครกที่มาเอาสวยอะไรกันตรงนี้ นี่ใจของเรามันหลอกตัวเราเองนะไอ้ของที่มันไม่ดีไปหาว่าดีมันก็ลงนรกกัน ที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้าง ที่หมุนกันไปหมุนกันมาอย่างนี้ก็เพราะไอ้ความโง่ของจิต ของเลวหาว่าเป็นของดี นี่มองเข้าไปทีทั้งคนและสัตว์ ทะลุหนังก็ไปหาเนื้อถ้าเราลอกหนังก็ปลาออกหมดจะมีสภาพเป็นยังไง สิ่งที่เราคิดว่าสวยสิ่งที่เราคิดว่าดีเนี่ยมาติดอยู่ที่หนังกับปลานิดเดียวเท่านั้น ถ้าลอกเข้าไปแล้วมันจะพบกับเลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปรากฏอยู่ภายใน เลิกเนื้อขึ้นไปมีโครงกระดูกเนื้อตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่า มีเครื่องจักรกลทั้งหลายภายในเต็มไปด้วยความสกปรก อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้ทั้งกายคตานุสติและอสุภกรรมฐานร่วมกัน นี่หาจุดนี้ให้มันพบหาความจริงเราเจริญพระกรรมฐานนี่เราค้นคว้าต้องการหาความจริง แล้วลองคิดดูที่ว่าถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนั้นนะความจริงมันเป็นอย่างนั้นร่างกายมันสกปรกก็มันสะอาด ถ้าเราไม่สามารถจะมองเห็นภายในได้จิตมันดื้อ ก็สิ่งที่มันหลั่งไหลจากภายในดูมันก็แล้วกัน น้ำลายที่เราอมอยู่ในปากได้เวลาบ้วนออกมาเราหยิบได้ไหม น้ำลายอยู่ในปากเราเราอมได้เรากลืนได้ถ้าบ้วนออกมาแล้วเรากลืนไปได้ไหม ถ้าไม่กลืนเอาเข้าไปอมได้ไหม ถ้าไม่อมลองเอามือแตะแล้วก็มาละเลงหน้าทำได้ไหม เราก็จะบอกว่ามันสกปรก แต่ของที่มันสกปรกเรานี่มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในกายเราใช่ไหม อุจจาระปัสสาวะก็เหมือนกันเรารังเกียจว่ามันสกปรกแล้วมันมาจากไหน อุจจาระมาจากอาหารที่เราเลือกแล้วได้ดี ของอย่างนี้ดีของนี้อย่างนี้อร่อยของอย่างนี้สะอาดเราจึงกิน ถ้ามันสกปรกเราก็ไม่กินเราคิดว่ามันสกปรกเราคิดว่าสะอาดแต่ความจริงมันสกปรก กินเข้าไปแล้วเลือกแล้วด้วยประการทั้งปวงแต่เวลามันเป็นกากถ่ายออกมาเนี่ยหยิบได้ไหม ถ้าบอกว่าหยิบไม่ได้มันสกปรกแล้วของทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ที่ไหน มันออกมาจากไหนออกมาจากกายเราใช่ไหม นี่พูดถึงร่างกายสิ่งที่สกปรกพูดไปสัก10 วันมันก็ไม่จบ พิจารณากันแค่นี้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงตัดความรู้สึกในคำมาเห็นมันสวยสดงดงามสะอาดสะอ้านตามที่เราต้องการ ถ้าว่ากันทั้งด้านวัตถุเราเห็นว่าสวย ก็ต้องดูว่าไอ้วัตถุที่มันใหม่แล้วมันเก่าได้ไหม ก่อนที่มันจะเก่าถ้าเราปล่อยไว้ไม่มีอะไรปิดบังไม่ค่อยขัดสีเชื้อวีวัน สักที่ไม่กี่วันฝุ่นละอองมันจะเข้ามาจับความเศร้าหมองมันก็จะเกิด นี่เกิดจากการภายนอกเข้ามายุ่งกับมัน นี่ถ้าการภายนอกไม่เข้ามายุ่งกับมันปล่อยไว้นานๆความเศร้าหมองก็จะเกิดขึ้นเองเพราะไม่เก่ามันเสื่อมลง และในที่สุดมันก็สลายตัว นี่เราถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ที่รักในความสวยสดงดงามก็จะระงับไป ความดิ้นรนในการต้องการความสวยสดงดงามมันก็หมดไป ถ้าความดิ้นรนอย่างนี้หมดไปก็ชื่อว่าเราชนะนิวรณ์ตัวที่หนึ่ง เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานซึ่งเป็นหลักชัยที่จะเจริญวิปัสสนาญาณให้ได้พระอริยเจ้า นี่นิวรณ์ตัวที่สองได้กระโทสะความโกรธด้วยความพยาบาท การคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นที่มีในใจ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาบอกว่าให้ใช้เมตตากับกรุณาทั้งสองประการ เข้าประหัตประหารเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ให้คิดซะว่าเขากับเรามีสภาวะเช่นเดียวกัน เกิดแก่เจ็บตายมีความทุกข์เหมือนกัน ถ้าเขามีความผิดขึ้นมาบ้างก็จงนึกถึงจิตใจของเราว่าคนทุกคนเนี่ย ที่กระทำไปแล้วทั้งหมดจะพูดก็ดีทำก็ดีเขาคิดว่ามันดีจึงทำถ้าหากว่าเรารู้มันเลวมันจะไม่เหตุความเดือดร้อนก็ไม่ทำแต่ทำไมถึงยังทำความชั่ว ทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตที่เป็นอกุศลอกุศลในจิตคือความเลวมันเข้ามาสิงใจเหมือนคล้ายกับผีสิง มันยอมใจให้โมเมาเข้าใจว่าความเลวเป็นความดี คนที่ถูกผีสิงหรือผีคือกิเลสสิงแบบนี้ก็เป็นการที่สมควรกับการให้อภัย ถึงก็ทำผิดไม่ผิดระเบียบวินัยก็เชื่อเราให้อภัยได้สำหรับส่วนตัว ถ้าผิดกฎหมายผิดวินัยผิดระเบียบอันนี้ต้องลงโทษตามวินัยตามระเบียบไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะว่าระเบียบและวินัยทั้งหมดเขาวางไว้เพื่อบุคคลทำความดี ที่ถ้าไปละเมิดเข้าก็แสดงว่าชั่วถ้าเราไม่ลงโทษก็แสดงว่าเราปล่อยให้เขาชั่วตลอดไป อย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่าเรามีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสาร คนที่รักกันสงสารกันก็ต้องระมัดระวังกันไว้ไม่ใครชั่วไม่ใครเลว นี่การลงโทษตามระเบียบตามวินัยถือว่าเป็นการเมตตาปราณีเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำความชั่ว นี่ในเมื่อเรามีความรักความสงสารและไอ้ความโกรธความเยียบายที่ประทุษร้ายมันก็ไม่มี แต่ถ้าอารมณ์แห่งความรักความสงสารประเภทนี้เราทรงใจไม่อยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูก็มีวิธีแนะนำอีก ให้ใช้กสิณสี่อย่างคือกสิณสีเรียกว่าวัณณกสิณ คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียว อย่างใดอย่างหนึ่งจับก็ให้เป็นอารมณ์ ถ้าจิตทรงในภาพกสิณนั้นไว้ก็สามารถที่จะทำลายโทสะจริตได้ เมื่อจิตใจของเราทำลายโทสะจริตได้ก็จะมีแต่อารมณ์เยือกเย็น ถ้าโทสะเป็นอารมณ์เร่าร้อน ถ้าเราทำลายมันได้มันก็จะมีความเย็นจิตจะมีความสุขจะทรงสมาธิอยู่ได้นาน เรียกว่าเราก็ใกล้จะถึงพระนิพพานเต็มทีเข้าไปแล้วแม้แต่จะเดินสมถะภาวนา นี่นิวรณ์ตัวที่สามความง่วงเหงาเห่านอนตัวนี้แก้ไม่ยาก ให้ลืมตาให้กว้างบ้างเอามือขยี้ตาบ้างเอาน้ำล้างหน้าบ้างแหงนดูดาวบ้างเดินไปเดินมาบ้าง นี่ตามวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำกับพระมหาโมคคัลลานะ เพราะว่าพระมหาโมคคัลลานะไปปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าท่านนั่งหลับ นั่งง่วงพระพุทธเจ้าไปแนะนำให้ปฏิบัติตามนี้ นี่ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็แก้แบบนี้ นิวรณ์ข้อที่สี่คืออุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญ อันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาทรงแนะนำให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานโดยเฉพาะไม่ต้องภาวนาบทใดๆทั้งหมด ให้ขืนไปพิจารณาและพิจารณาเข้าจิตมันซ่านอยู่แล้วก็จะช่วยกันซ่านใหญ่ เพื่อให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาเพียงเท่านี้ จับเฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจับอย่างนี้มันยังไม่อยู่เอาละไม่เอาเฉยๆเอานิมิตเข้าไปด้วย นิมิตอันนี้ไม่ใช่ภาพ หายใจเข้าหายใจออกหนึ่งคู่นับเป็นหนึ่งนับไปด้วย หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นสองเป็นคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่ถึงคู่ที่10ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าตั้งแต่1 ถึง 10นี่เราจะไม่ยอม ให้อารมณ์จิตคิดอย่างอื่นเราจะจับที่เฉพาะอารมณ์ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น ถ้าไม่ต้องทำมากแค่10ก็เลิกจิตถ้าจิตมันสั้น แต่ว่าในการบางครั้งการนับมันก็ไม่ทรงตัวเหมือนกันมันดิ้นไม่ยอมหยุด อันนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำบอกว่าถ้ามันดิ้นไม่ยอมหยุดก็ให้เลิกเสีย ถ้าเราไม่เลิกก็มีวิธีอย่างหนึ่ง นั่นก็คือปล่อยให้มันคิดไปตามอารมณ์ มันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดตามอัธยาศัย แล้วควบคุมกำลังใจเขาไว้ถ้ามันเลิกคิดมาอะไรเราจะทรงสมาธิเมื่อนั้น ถ้าเราปล่อยอารมณ์คิดไปแบบนี้ไม่นานประมาณ5 นาที10 นาทีไม่เกิน20 นาทีเป็นอย่างช้าอารมณ์จิตมันก็จะเหนื่อย มันจะเลิกคิดพอมันเลิกคิดเรามาจับอารมณ์ให้ใจเขาออกคราวนี้จะมีอารมณ์ดิ่งเป็นฌานทันทีแล้วก็จะทรงสมาธิอยู่ได้นาน นี่เป็นวิธีการที่จะระงับนิวรณ์ค่อยๆระงับมันไป นิวรณ์ข้อที่5การสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องบอกกันมั้ง ถ้าสงสัยแล้วจะมานั่งทำเกลือกันทำไมอยู่ที่นี่ล่ะ ไปนอนอยู่บ้านไม่ดีกว่าหรือ ข้อนี้ไม่ต้องอธิบายเพราะคนที่มานั่งนี่ทั้งหมดแสดงว่าไม่มีความสงสัยเลิกกันยกยอดกันไป นี่ถ้านิวรณ์ทั้ง5รายการนี้ถ้าเราสามารถระงับได้ตามวิธีนี้ใหม่ๆมันก็จะระงับไม่ได้นาน แต่2 นาที3 นาที4 นาที5 นาทีหรือ10 นาทีเป็นอย่างมากถ้า10 นาทีมันก็เก่งแล้ว อารมณ์จิตมันก็จะสั้นแล้วว่าจับมันดึงเข้ามาใหม่มันไปไหนก็ให้มันไปมันเผลอนี่มันก็ไป ไอ้จิตที่มันสั้นมาเป็นแสนแสนกัป อยู่ๆเราก็จะมาจับให้มันนิ่งเฉยๆไม่อยู่ไม่ได้นาน แล้วก็ถือว่าถ้าทรงจิตเราทรงจิตอยู่ได้บ้างถ้ามันไปเรารู้ว่ามันไปใช้เวลาไม่มากนัก แล้วก็ดึงกลับเข้ามาอีกให้ทรงอารมณ์อยู่สักครู่หนึ่งมันก็หนีไปอีกอย่างนี้ก็ยังดีกว่าสภาวะเดิมที่เราไม่รู้ว่ามันท่องเที่ยวไป แสดงว่าจิตของเราเริ่มมีสมาธิแล้ว ในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าการที่ปรากฏตามที่กล่าวแล้วอย่างนั้นท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ คือทรงได้บ้างไม่ได้บ้างดึงกันไปดึงกันมาแล้วก็จับมันทรงไว้ชั่วขณะหนึ่งมันก็ดึงออกไป ดึงออกไปแล้วคิดอะไรต่ออะไรพอเพลินพอรู้สึกตัวอ้าวนี่เพ่นพ่านไปเสียแล้วหรือ แล้วก็ดึงกลับเข้ามาใหม่อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกว่าคณิกะสมาธิ คณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยการทรงอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าผู้ที่ได้คณิกะสมาธิ วันหนึ่งสามารถทรงจิตให้สงบเพียงชั่วขณะจิตเดียวพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเราเรียกว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน คณิกะสมาธิที่จะทรงไว้ได้เวลาตายไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้แบบสบาย เราไปสวรรค์ได้เราก็เหยียดมนุษย์ได้ ถึงแม้จะบอกว่าไปสวรรค์นี่สู้ไปพรหมไม่ได้ไปพรหมสู้ไปนิพพานไม่ได้ แต่ขั้นแรกให้เกาะสวรรค์ไม่ได้ก่อนก็ชื่อว่าเป็นกำไรถมเถไปเป็นความดีมีความสุข ต่อไปแล้วก็ก้าวต่อไปเพื่อสู่สภาวะแห่งความเป็นพรหมและพระนิพพาน เอาละสำหรับเวลาการที่จะพูดมันก็เลยมามากแล้วเพราะสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้ว ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานใหม่ๆหรือเก่าก็ตาม พยายามจับลมหายใจเข้าออกให้รู้ลมเข้าลมออกอยู่ ถ้าเราจะภาวนาก็ภาวนาตามอัธยาศัย หรือว่าจะพิจารณาอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา